นี้ไม่ถูกนะเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย เอาแล้วแต่ละคนเดี๋ยว นี่มันเรื่องอะไรกัน
พี่พี่ฉันฉันบอกได้นะฉันอธิบายได้เรื่องเนี้ยก็เมื่อคืนนี้สิพี่ทาราน่ะเข้ามาที่ห้องส่วนตัวฉันน่ะก็ได้อันเอ็นอันอันเอ็น
เฮ้ย
จันแรม
เหรอ
อันเอ็นอันอันอัน
เฮ้ย
อันเอ็นอันเอ็นอันอัน
เฮ้ยมันกล้าขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ็นอันเอ็นอัน
จริงอ่ะ โอ้โห
อัน
ตบแม่งเลย
น้องอะเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลย
หายตบเป็นลูกเลี้ยงเลย
พูดก่อนแล้วค่อยร้อง
ก็รู้แล้วอะก็พี่ทาราน่ะสิ
เรื่องอะไร ทำอะไร
เธอมาที่ห้องส่วนตัวฉันน่ะเขามาข่มขืนฉันน่ะ
เฮ้ย
จันแรม
ข่มขืนกันแล้ว
ใช่
แล้วเป็นไงบ้างอะ
โอ้โหถ้าพี่ไม่ช่วยเขาไว้ป่านเนี้ยฉันน่ะเสียหอยแล้ว
เสียหาย
เอ้ย เสียหาย
เสียหาย
ไอ้ทารา
เดี๋ยวก่อนเพื่อนฟัง
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลย
ฟังก่อนฟังฉันพูดก่อนอย่าเพิ่งโมโหเพื่อน
ขึ้นหาน้องเหรอ
เพื่อนฟังนะเพื่อนน่ะให้ฉันธาดาไปนอนพักผ่อนใช่ไหม เรานอนกันทั้งสามคนมียอดรักแล้วก็มีสายันแต่พอตกกลางดึกน่ะจันแรมน้องสาวเพื่อนที่มาขึ้นหาจะมาปลุกปั้มฉันธาดาฉันธาดาก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยวิ่งมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนเนี่ย
เออ แล้วไง แก้ตัวแก้ตัวผู้หญิงจะป้าผู้ชายไปไม่ได้หรือวะ
เดี๋ยวก่อนเพื่อนเพื่อนลองคิดดูถ้าหากว่าฉันธาดาไปปั้มจันแรม แล้วฉันธาดาเนี่ยจะวิ่งนำหน้ามาได้ยังไงล่ะเพื่อน
เออ จะวิ่งนำหน้ามาเอ้ยแล้วมีพยานหรือเปล่า
โชคดีนะเนี่ยที่นอนกับยอดรักกับสายันเนี่ยเป็นพยานไม่เชื่อเพื่อนถามได้เลย
พยาน แน่ใจนะ
แน่ใจ
เออ
เดี๋ยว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 
แน่ใจนะว่ามันขึ้นหาเราอะ
ใช่หนูเป็นผู้หญิงไงพี่ทำไมพี่ไม่เชื่อใจหนูอะ
เออ พี่เชื่อน้องเดี๋ยวถามพยานก่อน
แล้ว เดี๋ยวจะไปหาพยานทำไม
เดี๋ยว พี่ถามพยานหลักฐานก่อน มันบอกมีพยานมา
โอ้ยจะ จะต้องมีพยานอะไรแล้วไม่ฟังฉันแล้ว
ไม่ผิดก็นั่งเฉยๆ
โอ้ย
เดี๋ยวก่อนอะไร
ไม่มีใคร
หัวอยู่ไหนวะเนี่ย ตีดันแม่งเลย เฮ้ย
ไอ้ที่ตีนั่นไม่ใช่ตูด
อะไรอ่ะ
ลงจากตูดมันหน่อย
<laughs> ขา เป็นอะไรเนี่ยมึงนุ่งอะไรเนี่ยฮะมึงจะนอนก็เนี่ยฮะ
นั่งไม่ได้อะ
นั่งไม่ได้เป็นอะไร
เจ็บ
ที่สีดวงเหรอ
อุ้ยมากกว่านั้นนะ
มึงเป็นเรื่องมึงกูจะถามว่าคือมึงนอนกับทาราป่ะ
ตอน
ถ้ามึงนอนกับทาราต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้มันมืดไปหมด
ไม่รู้ได้ไงว่าอยู่ด้วยกันรู้หรือเปล่า
ไม่รู้ ไม่
มึงไม่รู้จริงอะ
ไม่รู้ว่าเป็นพวกกัน
อะไรไม่รู้เป็นพวกกัน
เลยม่วนกันทั้งคืนเลย
มึงพูดอะไร รู้ไม่รู้
ไม่รู้
อ้าวไอ้นี่บอกไม่รู้แล้วยังไง
งั้น ถามถามยอดรักเลยเพื่อน
อ่าเดี๋ยวกูถามให้ยอดดู
ไม่ได้
กูจะถามว่ายอดรักเรื่องเมื่อคืน
ก็มึงไปถามมันมันก็พูดหมดนะเนี่ย
อ่ะกูอยากรู้เรื่องหมดทั้งหมดเป็นยังไง
กูกลัวจะไม่ใช่เรื่องของมันกูจะเป็นเรื่องของกูอะ
มีเรื่องมึงด้วยเหรอ
นี่
เอาเรื่องมึงไว้ที่หลังกูจะเอาเรื่องทาราก่อน
อย่าพูดนะ
ยอดรัก อันนี้
มันไม่เหมือนเดิม
ทำไมวันนี้อ่อนอ่อนเรียบเพลียแรงจังเลย
โอ้โห
อะไรอ่ะ
มีดึงเสื้อในด้วยบ้า
ไม่มีให้โกยที่จะโกยอีก
เฮ้ยใส่เสื้อให้ดีดิ ทำไมมึงทำเสื้อแหวกขนาดเนี้ย
ผ่าหลัง
ผ่าหลังทำไมเป็นผู้ชายไม่ต้องผ่า
โชว์
โชว์
เผื่อมีคนชอบ
แล้วจิกปากจิกคอทำไมอ่ะ ฮะ
อ๋อ
อ๋อโอ้ยโอ้ยร้องร้อง ร้อง กูจะถามมึงเนี่ยเรื่องเมื่อคืนมึงนอนทาราเปล่า
Sleep Sleep boyfriend
อะอะไรนะ
My friend
Sleep boyfriend
อ๋อนอนอยู่กับนอนอยู่ด้วยกันอยู่กับเพื่อน มึงแน่ใจว่า มึงแล้วมึงมึงเห็นไหมว่าคืนอะไรเมื่อคืนเนี้ย
My friend my friend
Yeah.
ฮะ
Yeah.
ไม่เอาไม่เหยียแล้ว
เอาภาษาไทยอ่ะภาษาอังกฤษกูไม่เก่ง นะ
ค่ะ
มึงนอนทาราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มึงยืนดีๆสิ ขาแค่กับยืนดีๆยืนดีอ่อนอ่อน <laughs> อ่อนมึงบอกที่ว่าเมื่อคืนเนี้ยเหตุการณ์เป็นยังไงใครทำอะไรใครมึงรู้ไหม
ขอบคุณสำหรับคำถาม
ไม่ใช่ประกวด กูถามมึงว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น
ดิฉันคิดว่า
เออ
เมื่อคืนนี้ใช่ไหม
เออ
ดิฉันนอนอยู่ได้ได้ยินเสียง
มีเสียง
กุกกักกุกกักของฉันก็เลย แหงนหน้าขึ้นไปมอง
เงนหน้าขึ้นไปมอง
เห็น
เห็นอะไร
ดิฉันคิดว่า จันแรมปั้มทาราค่ะ
พูดอะไร
Thank you
พี่อย่าไปฟังมันนะ
มึงเห็นแต่แรงป้าทารา มึงแน่ใจนะ
ใช่
เห็นกับตาเปล่า
เห็นกับตัวเนี่ยตาตายแล้ว
ลูกกับตามึงเนี่ย
ใช่
มึงแน่ใจว่าจันแรมปั้มทารา
ใช่
อ่ะถ้าจันแรมปั้มทารา
เห็นไหมเพื่อน
แล้วใครปั้มมึง ใคร
ก็ไม่รู้สินะ
งั้นหลบไปก่อนเดี๋ยวเคลียร์ทีละคู่ ไม่ต้องหวัดดีแล้วไป
อย่าฟ้องนะมึงโดนแน่
จันแรม
ใครอยากฟ้องเดี๋ยวโดนตบ
นี่
พี่มันว่าหนูอ่ะ
ก็
มันว่าหนูนะเห็นไหมเห็นไหม
อุ้ยหยุดมึง แหม นี่นี่ เป็นผู้หญิงเนี่ย
ทำไมอะ อะไร
ฮะถ้าเขาพูดมาเป็นความจริงในอายเขานะ
เอาแล้ว
แล้วเขามีพยานเนี่ยเป็นเปล่าจริงหรือเปล่า
พี่ฉันเป็นน้องพี่แท้ๆเนี่ยทำไมพี่เชื่อคนอื่นมากกว่าน้องตัวเองอะ
ไม่ได้เชื่อก็มึงแค่ปากเดียวนะเขาสองปากสองปากเลย
เอ้าแล้วยังไง
พยานน่ะ พูดมาด้วยความจริงถ้าไม่จริงนะ ถ้าจับได้มึงโกหกมึงไม่ให้ตังค์เลยนะ
เออคือว่า
ฟังเขาจริงไหม
คือ
จริงไหม
จริงมั้ง
แล้วตอบไม่จริงกูตบล้างน้ำเลยอ่ะ
เฮ้ย ปากดีแน่จริงแข่งกับกูปะล่ะ
อะไรอ่ะ
เยี่ยวรถสังกะสีใครดังกว่ากันนะปะล่ะ
ยอมมันเยี่ยวแข่งเอ้ยมันเยี่ยวไกลกว่ากู
รู้ได้ไง
ทำไมอ่ะ
เอาผู้ชายหันหลังเข้าตรงไหนก็ได้ผู้หญิงต้องเดินไปเข้าห้องน้ำนู่น
สถานที่ทางมันไกล
โอเค เออจันแหลมพารา
เงียบ
เห็นไหมเพื่อน
อายเลยอายเลยขอโทษขอโทษขอโทษไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่
นะ
ในกองประกวดผัวมาเฝ้าได้ไง
บอกน้องสาวเพื่อน บอกน้องสาวเพื่อนอย่าไปทำแบบนี้กับใครเขา
มัน มันยังเด็กอยู่ไปถือสามันเอางี้
จันแรม
เดี๋ยวเข้าเมืองเลยไปเจอเสื้อผ้าเลยไป
ได้เลยเพื่อน
อยู่ไม่ได้แล้ว
ตีห้าพอดีเลย
เออไปไปไปเดี๋ยวตามไปรอหน้าบ้านนะ
เออ
ได้เลย
พี่พี่พี่จะกลับมา
พี่อะไรเนี่ยพี่อะไรไปไปเข้าบ้าน
โอ้พี่ พี่
ยังไม่ถึงเวลามีผัว ไปเดี๋ยวพี่กลับมา
รู้แล้วจะรีบไปแล้วเหรอ
เออเดี๋ยวพาไปส่งก่อนเดี๋ยวมา
มาแน่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาอยู่ด้วย
อ่าโอเคนั่นเคลียร์กับไอ้สองตัวนั้นนู่น
ไป เฮ้ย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  มาจูบเจิบอะไรกันนะมานี่
ดูที่ติดกูงอมแงมเลย
มึงสองตัวนี่ทำมีพิรุษเนี่ยนะเป็นผัวเมียเหรอ
ใช่ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
อะใช่เหรอ
เพื่อนกันทั้ง
จะเป็นทหารมึงจะกระตุ้นกระติ้งแบบนี้ไม่ได้ มึงต้องเข้มแข็งแล้วมึงมานุ่งกระโจมอย่างนี้ได้ไง ฮะ ผู้ชายเขานุ่งแบบนี้เหรอ ผู้ชายปะเนี่ย
ผู้ชายสิ
ผู้ชายครับ
ผู้ชายครับ ใช่ไหมฮะ
เออ ฮะฮะพ่อฮะ โอ้โหแค่นั่งไม่ต้องถามมึงลุกขึ้นยืน ถ้ากูตุ้งกูติ้งกูไม่เอาไปเป็นทหารแน่เลยนะกูไม่เอาไปนะมึงต้องเข้มแข็งนะ
ได้
เป็นทหารมึงต้องเข้มแข็งทหารครับ
ทหารครับ
สั่นหาพ่อสั่นสั่นทำไม
มันเครือนิดนึง
ทหารครับผม
ทหารครับผม
พร้อมยัง
โอ๊ย
โอ้ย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 
เป็นอะไรอ่ะ
เสียนเสียนโอ้ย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 
ปกตินายไม่ได้ถีบเรานี่
มันไส้เสียงโอ้ย
มันตามจริงอะ
ทหารครับ
ทหารครับ
ผมพร้อมแล้วครับ
ผมพร้อมแล้วครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมแล้วกูจะพามึงสองคนเข้าเมืองเป็นทหารถ้าพร้อมแล้วมึงตามมาเดี๋ยวกูจะพาไปไอ้ไปเลยค่ะอุ้ยในกองร้อยทหารเต็มเลยผู้ชายเพียบเลยค่ะ
อ่ะ ว่า โอเค
ไปแล้วไปแล้วค่ะ